โอ้โห พี่มาขนาดนี้เหรอพี่เมย์
อุ้ยเป็นแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้คือแบบไหน
เออจริงทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะแม่
ไม่รู้
โว้ยใครวะไม่เห็นเหมือนใครเลยอะเราอะ
ถ้ามารู้บอยบอยกิกะมิกะเมอถ้ามารู้บอยบอยมิกะมิกะเปิดที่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 เข้ามาดูสิ
ขอดูหน่อย
สวัสดีค่ะใบตองค่ะ
นุกเอง
นุกเอง โดนปิดปากเหรอ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเหรอ
ผักบุ้งเด้อบุ้งนางป้า
กินได้ปะ หิว
โอเค โอเคแล้วนะ
พี่ปุ่นเคยเล่น challenge อะไรที่เกี่ยวกับคนดังบ้าง ชิบหาย
ใครชื่อเก่าคนดังใครคนดังตอนเด็ก
เยอะเยอะ
คู่กันมีบ้างคู่กัน
ไทยนามสกุล
ใช่ใช่เธอชื่อนามสกุลดารา
หน้าคนดังถ่ายรูปคนดังถ่ายชื่อพ่อชื่อแม่ลูกคนดัง
โอเค
อะไรหูเต็มไปหมดเลยอะพี่
ไม่เอาไม่ถามอีกแล้วกันอีมเล่นทุกคอนเทนต์เลย
โอเคน้องแป้งดีกว่า
ซึ่งจริงๆก็เบื่อแล้วแหละเนาะ
มากพี่ อันนี้พูดจากใจเลยนะอย่าบอกนะว่าพี่เมย์จะเอามาอีกอ่ะหนู
อืมแต่ว่าวันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาทำจะเป็นคนดังสาขาต่างประเทศ
อ่าซึ่งไม่ได้เลย <laughs> เอาจริงๆไหมบิลเกตหน้าตาเป็นไงยังไม่รู้เลย
แรงมาก
ทอมครูซคือใครใครกูก็ไม่รู้
แล้วเคยเห็นพวกตุ๊กตาที่เขาทำเลียนแบบคนดังปะ
มีด้วยเหรอ
ใช่
รู้สึกถึงรางแปลก
โอ้โห พี่มาขนาดนี้เหรอพี่เมย์ไม่เคยอ่ะ
โอเคก็ดีแล้ววันนี้เราจะมาให้ทายอันนั้นแหละ
จริงปะเนี่ย
ก็คือจะให้มาทายชื่อคนดังต่างประเทศจากตุ๊กตาของเขา
อืมจากตุ๊กตา
คิดว่าใครน่าจะมง
ๆพี่ปุ่นสิบสิบสิบไปเลย
ถ้ามองพี่ปุ่นเลย
ใช่ไหม
ยังไงก็พี่ปุ่น
ปุ่นเลยถ้าคนดังแบบใส่แบบนักร้องดาราต่างชาติแบบนี้นะญี่ปุ่นเลย
ก็ฉันไง
ก็มันมันต่างๆกันไปเลย
ก็ต้องเราสองคนเนี่ยแหละ
มันกำลังจะพูดเป็นคนอื่นเลย
งั้นถ้าเรามาวินก็ไม่น่ามีใครตุ๊บแล้วปะ
ใช่ แรงเหมือนกันนะบางที
ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป
กติกาก็คือจะมีรูปตุ๊กตาคนดังขึ้นให้แล้วให้ตอบมีเวลาให้สิบวิยึดคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยน
สิบวิเยอะไปป่ะ
เยอะไปเนาะ
เราเล่น
อ่ะงั้นเหลือห้าวิ
ไม่เอาไม่เอา
ตอบทั้งชื่อและนามสกุลเนาะไม่เอาชื่อตัวละครไม่เอาว่าเขาเล่นเรื่องอะไรเอาชื่อจริงๆเขา
ได้
อ่า
แต่ว่าก็จะมีบางคนที่ชื่อเขาอาจจะแบบแค่คำเดียวก็รู้เรื่องเลยมาดอนน่า
อะไรอย่างงี้
เนาะอ่ะอันนี้ก็จะให้
โอเค
โอเค
มาดอนน่ามากูจำได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นกันเลย เย้
เย้ด้วยอ่ะ
อันนี้คือสนุกใช่ปะ ถูกปองมากเลยอ่ะ
สนุกแล้ว
เย้
เจลลี่มาเลฟิเซนต์นะแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเลฟิเซนต์อะ
Angelina Jolie หรือเปล่า
Angelina Jolie ไง
Angelina Jolie Angelina Jolie
โจลี่
เออกูเล่นมุก
ไปเลยจ้ะ ไปเลย คนนี้ใครอ่ะอูมาเธอร์แมน ใครหรอ
มั่นใจ
หน้าก็เหมือนอยู่นะ
ถ้าหนูถอดแมสนี่คือเลยเด้อถอดแมสนี่คือเลยเด้อ
เออแองลิน่า Angelina Jolie
เออ Angelina Jolie
โอ้ยเชี่ยทันว่ะ
อันนี้เหมือนนะ อันนี้ทำสวยนะ
เออ
เออ ใช่ป่าวะ
ไม่เหมือนด้วยอ่ะ ใครอ่ะ เออ beyoncé เจโลอูมาเธอร์แมน
เมื่อกี้ตอบอะไรนะ
Angelina Jolie
อูมาเธอร์แมนด้วยค่ะชื่อแรกที่ออกมา
ทำไมกูไปตอบเลยทำไมไปตอบอูมาเธอร์แมน
Angelina Jolie
ฝั่งซ้ายนี่คือตุ๊กตาจริงเหรอ
เออ
สวยมากทำเหมือนมากมาก
เหมือน
เหมือนขี้ผึ้งเลย
เฮ้ย เอ่อ อะไรอ่ะ
Nicki Minaj เหรอ Nicki Minaj ปะล่ะ
อุ้ย นี่นี่
Nicki Minaj
ใช่ใช่
Nicki Minaj
เออ Nicki Minaj ว่าอาว่าเกว่ากาดาบือ
Nicki Minaj อุ้ยเป็นแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้คือแบบไหน
นั่นแหละนั่นแหละเกกาเกกากล่อมอาเกกาเกกากล่อม
ว่าเกว่ากาดาบือ
เบอร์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 
ขอแค่ห้าวิขอแค่ห้าวิ
ไม่อันนั้นคือชื่ออะไรวะ อยู่ดีๆก็ลืมชื่อ
อ้าวไม่ใช่ด้วยอ่ะ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
Nicki Minaj ไง
ว่าพี่ก็ดู ว่าพี่ก็ดูโอ้ยแล้วใครมันไม่ใช่นิกกี้
นิกกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราอึ้งกับรูปไหนเราอึ้ง
พี่แม่ แกง แกง
นี่ไม่ได้เป็นคนเลือกรูปนะเขาทำเทียบมาอย่างนี้เลย
อ๋อโอเค
เออ
ตุ๊กตาบาร์บี้เหมือนเหมือนมากกว่า
เหมือน
จริงอ่ะ เหมือน Nicki Minaj มากกว่า
เหมือนกว่าตัวจริง
เออจริงทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะแม่
ไม่รู้
อันนี้
โอ๊ยไอ้นี่ไงที่เล่น Twilight ไง
ชื่ออะไรที่เล่น Twilight อ่ะ
เอมมาวัตสัน เอมมาวัตสัน
อ๋อที่เล่นแวมไพร์ Twilight ผมจำชื่อไม่ได้
เอ้ยเออใช่
ชื่ออะไรอ่ะ เบลล่า
คริสเตียนสจวต
เอ่อคริสเตนสจวต
ใช่เอมม่า
เอมมาวัตสัน
อ่ะเอมมาวัตสันนั่นแหละ
เอมมาวัตสันนะใช่ใช่
เอมมาวัตสันมันอีกคนไม่ใช่
ใช่คนนี้แหละ
แต่อันเนี้ยหน้าเหมือนเล
อะไรรู้ไหมไม่เคยจำได้เลยระหว่างคริสเตนสจวตกับเอมมาวัตสัน
ย แต่หน้าเขามีความคล้ายกันอืม
เอมมาวัตสันหนอ
ไม่ใช่ที่เล่นเรื่องแวมไพร์ Twilight ไงผมจำชื่อไม่ได้อยู่ดี
คริสเตนสจวต
เอ่อ
แม่เครื่องสำอางอ่ะ
จำชื่อไม่ได้อีกแล้วอะ
แค่มาดูบอยบอยยังมีกิมเมอร์ยังมีกิมเมอร์รีฮันน่า
รีฮันน่าอันเนี้ยรู้
อันนี้รีฮันน่าแน่นอน
รีฮันน่าใครตอบรีฮันน่าผิดนะ
อุ้ย
ชื่อเขาอ่านว่ารีอาน่านะจ๊ะ
เออ
ไม่ขายเพลงแล้วนะขายเครื่องสำอาง แต่เครื่องสำอางเขาดีจริงโม้ไปเรื่อย
อุ้ยข้างเตียงจริงด้วยอ่ะ
รีฮันน่าก็ใหญ่อีกแล้วก็คือตุ๊กตาเหมือนกว่า
คำว่ารูบอยบอยกิกามิกาเมอร์คำว่ารูบอยบอยมิกิมิเปิดที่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 เข้ามาดูสิ
ขอดูหน่อย
ๆบอกแล้วไม่ร้องเพลงแล้ว ไปขายเครื่องสำอางซึ่งปังกว่ารุ่งกว่าแล้วห้ามไปถามเรื่องร้องเพลงนะเพราะว่าแม่จะพิโรธ
นี่ไง
อันเนี้ยผมรู้
พูพูดีดีเอเอพูพูดีดีเอเอ
Love me like you do
Love me love me like you do
นางเล่น
อ่าลืมลืมชื่ออีกแล้วลืมชื่ออีกแล้ว
แอนฮัทเวย์โอ๊ยมัวแต่คุยเห็นไหมแอนฮัทเวย์
แอนฮัทเวย์ไงแอนฮัทเวย์
แล้วชื่ออะไร
ตั๊กแตนชลดา ตั๊กแตนชลดาทำทรงนี้
ผมจำชื่อไม่ได้ แล้วผมก็จำชื่อไม่ได้
อะไรวะลืม แอนแฮทเวย์แอนแฮทเวย์
อุ้ยใช่อุ้ยไม่ใช่ไงโอ้
ใช่
ไม่แต่ไม่ใช่ Love Me Like You Do
แต่ว่าแต่ว่าคือได้นะใช่
คนนี้ดังมาก
โอ้ยเรื่องอันนี้ไงที่นางล่าสุดกับที่หนูแต่งกับพี่อ่ะที่หนูแต่งที่หนูแต่งกับพี่อ่ะแต่งเป็นตัวที่มีงูอ่ะตรงคออ่ะรอบแข่งกินอ่ะจำได้ปะสวัสดีค่ะดิฉันแอนแฮทเวย์มาจากเรื่อง The Witches ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันฟ้านปิงปิง มาจากเรื่องนางพญาผมขาว
ใครอ่ะ
อันนี้คือใครอ่ะแต่เสียดายมาตอนรีฮันน่าเมื่อกี้
เออรีฮันน่าเออ
คนนี้หน้าไงกับ beyoncé นะ
ฮะ beyoncé beyoncé อันนี้ beyoncé
beyoncé
อุ้ยตอนแรก
ทำฝันได้
แต่ปากไม่ได้นะ beyoncé
กูให้เลือกสามคนพี่โจพี่ม้าพี่เพชรมึงเอาใครพี่ม้าอ่ะพี่ม้าพี่หน้าม้า
สงสารนางอ่ะคือตาห่างแล้วปากไม่ได้แต่จริงๆนางสวยมากเลยอะตุ๊กตาทำลายนางมาก
จริง
ผมรีบจังเลย ยียีผมให้แม่หน่อยไหม
อันนี้ที่เป็นพี่น้องกับรีฮันน่าปะ
ก็คือรูปจริงมาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร
ไม่รู้
โอ้
แต่ไม่รู้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้นานาใช่เขาร้องคือ
beyoncé
ถูกใช่ไหม
โว้ยใครวะไม่เห็นเหมือนใครเลยอะเราอะ
โอ้อันนี้ใครเนี่ยตาปูดหืมตาปูดหืม
มันตุ๊กตาบาร์บี้มาก่อนอะที่
มันคือตุ๊กตาบาร์บี้อะ
ไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่เห็นเหมือนใครเลยคนเนี้ย
พี่ทำไมมันขาวไปหมด
เอ็มมาวัสันไปแม่
แคทริยาอิงลิช
คุณพระอันนี้ดูไม่ออกอะบริทนีย์สเปียร์
เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
โอ้ยไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
เออเออบริตนีย์สเปียร์
Oops I did it again
ตกใจมากมากเลยสุดท้ายก็ยังไง โอ้ baby baby โอ้เจอเด็กแต่งชุดไทย ตกใจมากมากเลย เฮ้ยแต่ตอนนี้อันนี้เนี่ยที่มันจบตอนจบว่าเขามาแปลเป็นแบบเป็นเนื้อเพลงตลกอ่ะแล้วคือนางไปเจอเด็กคนนึงใส่ชุดไทยนางมาที่ไทย
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเด็กก็เลยเอาพวงมาลัยไปให้นางแล้วตอนจบเนื้อเพลงก็ประมาณว่าแบบขอไปขี้ก่อนนะไม่ไหวแล้วกูปวดขี้ก็ต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเปิดเพลงนี้นะ
บิทนี่เหรอ โอ้ my god
ไม่เหมือนนะคะ
ไม่เหมือนเลยเหมือนแคทริยาอังกฤษโอเคนะคะ
อ่ะบริตนี่ถูก
แล้วไม่มีใครตอบได้พี่ก็ตอบถูกเฉยงงมาก
อุ้ยคนนี้ใครอ่ะ
คุณคุณนะที่เป็นเด็กอะเล่น Stranger Things อะเล่น Stranger Things อะ
เออนักบอลเหรอ
ไอ้นี่ไงจัสตินทิมเบอร์เลกไง
จัสตินทิมเบอร์เลก
อันนี้ใครอ่ะ เออ
โรเบิร์ตเอาเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดก็เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดอะไร
เอ็ดเวิร์ดไง
โอ้ยพี่ทำไมมันยากแบบเนี้ยเราจะไม่รู้ว่าเนี่ย
ใช่
ทำไมดูจากอะไรหรอ
เสื้อเป็น เอ็นซิง จัสตินทิมเบอร์เลก
รู้ได้จาก
ผม เพราะว่ามันเป็นสมัย เอ็นซิง ไงคือถ้าเอาจัสตินเวอร์ชันปัจจุบันก็จะตอบไม่ได้
เย้เกียร์ใน sexy back อ่ะนี่จะมีการในไหมโอมี back
คนนี้
โอ้ก็เนี่ยแหละจะพูดว่าจัสตินทิมเบอร์เลกแล้วนึกไม่ออกเพราะมันนึกตอนมันเปลี่ยนไปแล้ว
นักบอลท่านหนึ่งปะ
โอ้ยหน้าธรรมดากูยังไม่รู้เลย อะไร
ใครวะอ่า
โอ้ยพี่ไบพี่เมย์มาก
เทเลอร์สวิฟต์เทเลอร์สวิฟต์ไม่รู้
เทเลอร์สวิฟต์
เทเลอร์สวิฟต์
เขาเล่นกีตาร์เออเทเลอร์ไป
มั่นใจ
ไม่มันเอาอะไรมามั่นนะ
มั่นใจเลย
อะไรบอกว่าเป็นเทเลอร์สวิฟต์
กีตาร์ Love Story ว่ะเพลงเนี้ย
โอ้มีชื่อเพลงไปอีก
เพราะว่าใส่สะพายกีตาร์แล้วก็แต่งชุดเป็นเจ้าหญิงเหมือนตอนเพลง เออ
คนนี้ชื่ออะไร คนนี้เป็นใครก่อน ดาราหรือนักร้อง
อันนี้อ่า
อารินาแกรนเด้
ปามี่
ถูกใช่ ใช่
เพราะอะไรถึงตอบ Taylor Swift
เพราะว่าถือกีตาร์
เออใช่ เพราะว่ากีตาร์นี้เป็นสัญลักษณ์ของนางจริง
จริงๆแต่แต่แต่นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือนเลยนะ
ใช่จริง
ๆหนูงงมาก
ถ้าไม่มีกีตาร์ก็อาจจะ
ใช่ก็
ผมไม่ถูก
ใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้
Taylor Swift ถ้าไม่สะพายกีตาร์มาหนูตอบไม่ได้
แล้วคนนี้ใคร
พี่ใบเหมือนพี่ใบมากว้ายอันนี้ไง อันนี้ไง
อ้านึกชื่อไม่ออกแป๊บนึงเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึง
katy perry ถูก
เออใช่ Katy Perry เออผมสั้น very good
เอามาล้างมือถือเอามาล้างมือถือ
ไอ้นี่ป่ะวะเจสซี่ป่ะเจสซี่เจเออ
โอ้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 นึกชื่อไม่ออก
เฮ้ย ข้างหลังมันเป็นสไปซ์อะวิกตอเรียเบคแฮมเหรอสไปเกิร์ลวิกตอเรีย
คุณพระเรียกอิคุลานนท์
ใช่ตอบตามนั้น
เหมือนเจสซี่เจมากกว่า
เจสซี่เจจริงเหมือนมันพอพูดว่าเจสซี่เจแล้วเออใช่
เจสซี่เจมากกว่าอีก
ใครว่าเหมือนพี่ใบตองกดหนึ่ง
เกือบ katy perry แล้วนะ
แต่ถือว่าไหวพริบดีมากที่เห็นสไปซ์
เห็นสไปซ์เกิร์ล
อันนี้ใครอ่ะ
อุ้ยแต่เอ้ยแวมไพร์ Twilight ไงพระเอกอ่ะแวมไพร์ Twilight ไงพระเอกอ่ะ
ใครอ่ะ
เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดทุกข้อเลยเหรอ
เอ็ดเวิร์ดไงใช่ป่ะ
เอ่อเอ็ดเวิร์ดไม่ใช่เขาชื่ออะไรวะ
เอ็ดเวิร์ดที่เล่นแวมไพร์ Twilight
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาชื่ออะไร
เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดไง
เอ่อจำชื่อไม่ได้
ใช่หรือเปล่าก่อนเอ็ดเวิร์ดก่อน
นั่นมันชื่อในในใน Twilight
โรเบิร์ตแพตตินสัน มั่วโรเบิร์ตแพตตินสัน เอาเอ็ดเวิร์ดถูก
ถูกแล้วตอบชื่อถูกด้วยใช่ป่ะโรเบิร์ตแพตตินสันเก่งมากรู้ได้ไงว่าเป็นเอ็ดเวิร์ด
เหมือนผิว glow ขนาดนั้นเป็นเพชรประกายเพชรทรงผมชุดมันใช่แต่ประเด็นคือนางชื่ออะไร
โรเบิร์ตแพตตินสัน
อ๋อโรเบิร์ตแพตตินสัน
เขาชื่อโรเบิร์ตแพตตินสัน
เออคิดไม่ออก
เราก็บอกเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเออ
โอ้ยปิดหน้าปิดตาใครวะ
อุ้ยนี่บอกอุ้ย
เอ่อ
คาร์ดิบือคาร์ดิบือ
อ่ะ
lady gaga ไงใช่ป่ะใช่
lady gaga lady gaga
ใครวะไม่รู้จักสักคนเลย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย Nicki Minaj หรอ
ไปแล้วนิกกี้อ่ะไม่เอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย
หน้าเหมือนเหรอ
ไม่เหมือนผมเหมือน
อย่าโลกดิอย่าโลกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
เออ
ตอนแรกเราจะตอบจากผมว่า lady gaga แต่หน้า
หน้าไม่ได้เออ
lady gaga
เลดี้หรอแม่หรอ
lady gaga
ขนาดเปิดรูปจริงยังแบบ
เมื่อกี้มันพูดบอกมากเลย lady gaga หรอ
แก่มากนะเนี้ยดารา
โอ้
อันเนี้ยค่ะ
คาร์ดิบือหรอ
อีนี่ก็ตอบคาร์ดิบูนั่นนะ
คาร์ดิบู
เฮ้ยใครอ่ะทำไมยากแล้วอ่ะ
ว้ายยิ้มแบบเนี้ยไม่รู้จ้ะ
เนี่ยแหละที่เด็กที่เป็นเด็กใน Stranger Things อ่ะ
ไม่ใช่
One Direction นักร้องแอกามากอมอาเกมาโก
ชื่อ
แอกามากอมอาเกมาโก
ชื่อ
ชื่ออาเกมากอม
เออแฮร์รี่สไตล์เออ
อมอมทรงผม
เออแจ็คสเปโร่
ใคร
เออแจ็คสเปโร่เออแจ็คสเปโร่
วง One Direction อีพวกเด็กน่าจะรู้
เอออันนี้ไม่รู้จัก
เออ
ดูตุ๊กตาดิ
แต่ยิ้มยิ้มเหมือนนะดูยิ้มเหมือน
อ่า
Harry Styles
มันนึกไม่ออกแต่ว่าเหมือนจริง
เออ
ทำไมไม่มีผมทำไมเป็นแบบนี้
อุ๊ยหม่อมมาราศีสรางกุลหม่อมมาราศีสรางกุล
ไม่ใช่เด็
อุ้ยสงสารน่ะชื่ออะไรก่อน Beauty and the Beast ชื่ออะไรวะ
เอาไอ้วสันคนนั้นใครวะเอมม่าแต่ไม่ใช่วสันไงแต่เนี้ยเอมม่าวสัน
เอมม่าวสันอันเนี้ย
เอมม่าวัตสันใช่
ไม่ได้เปล่าแม่
อุ๊ยคุณหญิงอันนี้คุณหญิงสุมาณีอุ๊ยคุณหญิงอันนี้คุณหญิงสุมาณีคุณหญิงสุมาณี
แกเอมม่าไม่ไหว
หัวเหมือนไข่เลยอะ
น่าสงสารมากแม้กระทั่งรูปเฉลยก็ยังแบบ
สงสาร
เขาสวยกว่านี้เยอะมากเลยนะ
สงสารจริง
พี่ทำไมรูปเฉลยไม่หาให้มันแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อย
ใช่ไหมจริงเอมม่าเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะ
ใช่เอาเขาตัดมาเตอร์มาเฉยเลย
สงสาร
เป็นแฟชั่นโลกช่วงนั้น
อันนี้เหมือน
เอมม่า
เหมือนไหมเหมือนเนาะ
คือถ้าถ้าผมลงมาหน่อยหนึ่งอาจจะสวย
เหมือนวิกล้นอ่ะแบบเออจับวิกไม่ดี
ใช่แต่การเอาผมตรงนี้ของเขามาเนี่ยรูปจริงอะ
ก็คือแกง
ก็คือมึงเหมือนกันเนาะจริงๆนางสวยมากนะใครอ่ะ
ตอบทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ต้องตอบทั้งสองคน
หูคู่นี้ใช่ป่ะแฮร์รี่ป่ะแฮร์รี่กับอีกคนชื่ออะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
เหมือนนะ
เคสกับฟิน
เอ่อ
สองคนต้องตอบสองคน
แช็กกี้กับแฟนแช็กกี้อ่ะแช็กกี้กับแฟนแช็กกี้อ่ะ
ชักกี้
ชักกี้อ่ะพี่กับแฟนชักกี้ชื่ออะไรแฟนชักกี้ชื่ออะไร
พี่เขาคือใครดูโอเหรอ
ดู
เมื่อกี้สุดท้ายอ่ะ
ก็คือถามว่าดูจากรูปดูรู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
ดูจากชุด
ดูจากชุดเอา
ไอเดียวก็จะเป็นชักกี้กับเนี่ยอะไรนะเจ้าสาวอ่ะ
กับ
แป้งจะบอกว่าใช่แป้งจะบอกแต่ว่าแบบแป้งจะบอกว่าใช่แป้งจะบอกแต่ว่าแบบ
เขาเป็นใครนะ
คุณชาย
คุณชาย
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
หมายถึงตุ๊กตา
ไม่หมายถึงคนจริง
ทำไมทำไมถึง
ทำทำไมกันหน้า
อุ้ย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
เป็นไง challenge นี้
เออสนุกสนุกดี แต่มีความตื่นเต้น
บ้า อันที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้เลย
ต่อให้เป็นแค่แบบดาราเลยนะยังไม่รู้เลย
เออแล้วมันมีหน้าไม่เหมือนจริงอีกอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่ต้องรู้หรอก
โอ้โหพี่ไหนๆก็แข่งแล้ว
เดี๋ยวเสียใจ
ไม่เป็นไร
ได้สอง
อย่าฟังตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว
บ้าทำไมได้สองแล้วคนอื่นอ่ะมีใครได้เยอะกว่าสองบ้าง
โอ้โหอย่าถามอย่าถาม
รู้นะว่าบางคนที่ดูเราอ่ะก็ยังไม่ได้กด sub ขอร้องให้ช่วยกดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราจะต้องผลิตคอนเทนต์แบบยากลำบากอยากจะให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เราเนาะเพราะแบบอืมมันก็อืมก็ขอให้ช่วยกดละกันเนาะขอให้ช่วยกดกดกันเยอะนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
วันหนึ่งจะมีตุ๊กตาพวกเราไหม
อยากไหมอยากมีไหม
หรือตอนนี้อาจจะมีเป็นตุ๊กตาแต่ว่าไม่ใช่ตุ๊กตาหน้าเป็นตุ๊กตาฟาง
วูดู
เออแล้วเขาตอกกับต้นไม้
ใช่
เขียนชื่ออีเม
เขียนใช่ตอกตอกเลยเลย
กูเนี่ยแหละเป็นคนตอบเอง
ใจร้ายจังเอออ่ะโอเค
ทีนี้ก็คือตัดจบเอง
ไม่รู้
โอ้โหถ้าแบบเป็นเรื่องแบบศิลปินต่างประเทศทั้งโซนเกาหลีและโซนฮอลลีวูดญี่ปุ่นได้หมด
เออวันวันเขาทำงานไหม
วันวันเขาก็น่าจะทำนะพี่แต่บางทีก็แบบแอบอาจจะแอบเล่นแอบอะไรอย่างเงี้ยนั่งข้างเขาก็อาจจะแบบโอ้เปิดดู เอ็ม วี อีกแล้ว
เออเนาะไม่งั้นคนเรามันจะไปรู้เยอะขนาดนี้ไงถ้าไม่ได้เสพตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลางานเนาะ
ใช่พี่
เออแต่ว่าเออเราก็อย่าไปพูดเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีเราก็นั่งดูกับเขา
ถามจริงคนที่เล่น Twilight อะไม่ได้ชื่อเอมม่าหรอ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวไปดูเฉลยกัน
ไม่กูเข้าใจว่าเขาชื่อเอมม่า
ก็ตอนแรกที่แบบเอะเอะกับแป้งคือเอมม่ามันเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่หรอ
ก็แต่เมื่อกี้เอมม่าแต่ว่าถ้าเกิดแม่งไม่ใช่ทั้งคู่
โอ้ยเอมม่ากับ
โอ๊ยจำไม่ได้
ก็รู้สึกว่าคอนเทนต์มันผ่อนคลายแล้วมันเป็นแบบคอนเทนต์ที่เราคาดหวังเนาะเพราะมันเป็นพี่เมย์อ่ะเขานานๆมาทีอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกคาดหวังกับคอนเทนต์เขาเราก็แบบคือไม่ผิดหวังเลยเว้ยถึงแม้จะผิดหวังในตัวเองแต่ไม่เคยผิดหวังในตัว daddy เลยก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าทางร่างกายยอมให้ daddy กินคนเดียว
ขนลุกอีกแล้ว เอาขาขึ้นเลยนะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
Oh baby baby โอ้ยเจอเด็กแต่งชุดไทยตกใจมากมากเลยเซอร์ไพรส์ต้องเล่นใหญ่ Oh baby baby โอ้ยเด็กถือพวงมาลัยแล้วทำไมยังไม่ยื่นให้กู